สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาฟื้นฟู Battery GS MFX 180 ขั้ว R 180 ก็คือ 80M เริ่มแรกเราก็มาวัดค่าของ Battery ก่อน ว่ามันมีไฟเหลืออะไรไหม ตอนไปเปลี่ยนไฟมันไม่เหลือเลย 11.5 โวลต์ไม่ครบ 12 ความต้านทานอยู่ที่ 25 ค่า CCA อยู่ที่ 76 CCA หลังจากเราวัดค่าแล้ว เราก็เปิดฝา เวลาเดิมครับ เวลานี้ <laughs> ตีสองครึ่ง เป็นเวลาที่ว่าง กลางวันไม่ว่าง โอเค เดี๋ยวเอาถุงมาใส่ รถของลูกค้าไดชาร์จรั่ว เขาเรียกว่าเบรกชาร์จอ่อน พร้อมกับไฟรั่ว มันก็เลยหมด ตอนนี้เราจะเริ่มไปที่ 15 โวลต์ 15 โวลต์ตอนนี้แอมป์อยู่ที่ 28 29 30 31 32 ขึ้นมาเรื่อยๆโวลต์อยู่ที่ 15.1 แอมป์อยู่ที่ 33 34 35 ขึ้นเรื่อยๆ ถ้าแอมป์ขึ้นก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นแบตดี เดี๋ยวเราก็จะมาดูว่ามีช่องตันอะไรไหม ตอนนี้มันยังไม่เดือดอะไรเพราะว่า ไฟมันไม่เหลือเลย ดูแผ่นธาตุแล้วดูก็ใหม่กิ๊ก ดูสวยแผ่นธาตุ ตอนนี้ 41 42 แล้ว แอมขึ้นไปที่ 42 โวลต์ของเราอยู่ที่ 15.1 เดี๋ยวเราทำให้มันเดือดแล้วก็ จะได้รู้ว่าน้ำมันขาดมากน้อยแค่ไหน ตอนนี้ยังไม่มีเดือดสักช่อง ตอนนี้ 45 แอมป์ 46 47 ตอนนี้ขึ้นไป 48 15.1 แอมป์ขึ้นไปที่ 48 เดี๋ยวเรามาวัดค่าแอมป์จริงสิ แอมป์จริงอยู่ที่เท่าไหร่ เอา อยู่ที่ 77 77 แอมป์หน้าตู้มันขึ้นไปที่ 50 ละ 49 50 ตอนนี้อยู่ที่ 77 แอมป์ ตัวเลขมันจะไม่ตรงกันเพราะว่า Battery มันหมด มันจะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าแบตมีไฟแล้วมันแอมป์มันจะตรง ตอนนี้ 78 แอมป์นะครับ เราเร่งไปที่ 15.5 15.1 ตอนนี้ 15.1 โวลต์แอมป์ขึ้นไป 51 52 ตอนนี้เครื่องวัดได้ 79 แอมป์ 79 ช่องที่1เดือด2เดือด3เดือด ช่องที่4เริ่มมา ช่องที่5ยังไม่ขยับ ช่องที่6ขยับแล้ว ช่องที่5ยัง1เริ่มขยับ2ขยับ3ขยับ ตอนนี้54แล้ว4ขยับ ช่องที่5ช่องที่5เริ่มขยับ ช่องที่6ขยับดูช่องที่2 2ขยับดี1ก็ขยับ3ขยับ4ขยับ5ขยับ6ขยับโอเค แบตลูกนี้มีสิทธิ์ที่ไม่ตัน ถ้ามันตันเราก็เร่งไม่ให้มันตัน ง่ายๆ ตอนนี้ตู้มันขึ้นไปที่55แอมป์56แอมป์ เมื่อกี้มัน77ขึ้นไปแล้วครับ83เพื่อนๆเห็นไหม83 82 55 56 82แอมป์ แต่โวลต์ของเราอยู่ที่15โวลต์ แอมป์หน้าตู้เคลื่อนไปที่56แอมป์ ตอนนี้เครื่องวัดเราได้82แอมป์ ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน ได้แค่ไหนก็แค่นั้น1เดือด2เดือดดี3เริ่มเดือดดี4ก็เริ่มเดือดดี5 5ก็มาดี6มาดีโอเค ทุกช่อง ดูแล้วไม่ตัน ดูแผ่นธาตุสวย รู้สึกว่าเขาจะเขียนวันที่10/6/5 ตอนนี้ทุกช่องก็เดือดดี หนึ่งเริ่มเดือดดีสองเดือดดี สามก็ดีสี่ก็ดี ห้าก็ดีหกก็มีโอเค ตอนนี้เรา15 โวลต์ แอมหน้าตู้ขึ้นไป56แอมป์ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่า มันไม่มีสูตรตายตัว เราจะทำกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้แล้วแต่ จะ 10% 20% ก็แต่ของผมมันจะไม่เหมือน คนอื่นเขาของผมเน้น ทำให้มันเดือด ตอนนี้แอมยังไม่ลงมันยังขึ้นไปที่56เดี๋ยวพอแอมมันลงเดี๋ยวเรามาวัดค่าดูว่า แบตลูกนี้มันจะ เขาเรียกว่ามันจะไปต่อไหม ตอนนี้ทุกช่องก็กำลังเดือดดี เดือดน้อยๆยังไม่เดือดมาก 1เดือดดี 2เดือดดี 3เดือดดี 4เดือดดี 5ดี 6ดี ตอนนี้ เริ่มลงละ แอมมันอยู่ที่55ละ เมื่อกี้มัน56เครื่องเริ่มกินแอมละ แบบเป็นเริ่มกินแอมตอนนี้83 82รู้ไหม เดี๋ยวแอมมันจะลงไปที่81 82ตู้ของเรา ตอนนี้15โวลต์แอมอยู่ที่55แต่แอมจริงมา82แอมเห็นไหม81ตอนนี้แบตเตอรี่กินแอมแล้วเดี๋ยวมันก็จะค่อยๆลดลงไป เดี๋ยวเราดูพร้อมกันว่ามันลดจริงไหม81เดี๋ยวมันจะ80ดูซิมันจะลงไหม80แต่ถ้ามันขึ้นไปเรื่อยๆทะลุไปเรื่อยๆมันไม่หยุด ก็เตรียมตัวขายซากทิ้งอย่างเดียว อันนี้แบตเตอรี่กินแอมก็บ่งบอกว่ามัน ยังเป็นแบตดีอยู่ ตอนนี้เป็นเวลา 2:30 แล้วรถยังวิ่งกันเยอะแยะเลย ที่นี่ภูเก็ตนะครับ81ไม่จับแล้วเอาวางให้ดูเลย มันจะลง80 79จริงไหม สายมันลัง โอเค จับอย่างนี้เลยอ่ะ81เดี๋ยวก็ลงไป80มันช้านิดหนึ่งเพราะว่า แบตเตอรี่ไฟมันไม่มี มันก็ต้องใช้เวลานิดนึง ตอนนี้15โวลต์ แอมหน้าตู้อยู่ที่54โวลต์54แอมป์ แต่เครื่องวัดเราได้81แอมป์ การทำแบตไม่มีทฤษฎีตายตัว ไม่มีผิดไม่มีถูก ทุกคนถูกหมด มันอยู่ที่ผลลัพธ์ว่ามันจะออกมาแบบไหน เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย80แล้ว ลงมาแล้ว แล้วเราก็มาดูในเมื่อมันกินแอม เห็นไหมช่อง1เดือดดี2เดือดดี3เดือดดี4เดือดดี5เดือดดี6เดือดดี ทุกช่องเดือดสวยงาม น้ำมันลดลงไป อย่างละนิดอย่างละหน่อย เดี๋ยวเราก็จะเติม ตอนนี้กำลังเดือดดีสวยงาม ไม่รอช้า เดี๋ยววัดมันเริ่มกินแอมหน่อยละเดี๋ยวเรามาวัดค่าดู ว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันขึ้นมา พอจะ ไปต่อได้ไหม ของเราคอนเซปต์ก็เหมือนเดิม ไม่ร้อน เย็นเจี๊ยบ เหม็นไหมไม่มีกลิ่นเหม็น ตันไหมไม่ตัน ครบเซต ที่จะเป็นแบตดีสำหรับเรา ขึ้นมาไหม โอ้โห แบตเต็มครับ 4.7 โอ้โห แบตลูกนี้สุดยอด เทียบเท่ามือหนึ่งเลย 569 CCA ตอนที่น้ำมันจืดอยู่ มันก็น่าจะขึ้นไป 600-700 ใช่ไหม น้ำมันยังไม่เข้ม 4.7 ก็ถือโอ้เทียบเท่ามือหนึ่งแล้วครับ โอเค แบตลูกนี้ เยี่ยมสุดยอด หลังจากนี้ เราก็ จะเคี่ยวไปทั้งคืนเลยครับ เรารู้ว่าเป็นแบตดีแล้ว ไม่ต้องไปทำอะไรมากมายแล้ว ไม่ต้องไปหักโหมแล้ว อันนี้เราก็ชาร์จทิ้งไว้ทั้งคืนเลย เห็นไหม80 เมื่อกี้ขึ้นไป80 สายหัวร้อนเลย แอมมันสูง เมื่อเรารู้แบตมันไม่ตัน ตอนนี้เราก็เติม เรารู้ว่าน้ำมันขาดนิดหน่อย เราก็เติมสิครับ ไม่น้อยเหมือนกัน2บอลลูนเลย เพราะลูกค้าใช้แบตมาปีนึงอะ อ้าวไม่ได้ปิด เรารู้ว่าไม่ตันไม่เหม็น ไม่ร้อน ก็ครบเสร็จ ครบเซตกระบวนการเราครับ อันนี้ เราก็เคี่ยวไปทั้งคืนเลยครับพรุ่งนี้ก็มาวัดค่าดู ว่าน้ำมันเข้มไหม น้ำ เราก็ เคี่ยวจนกว่าน้ำมันจะเข้ม เรียบร้อย ก็ไม่มีอะไรมากมายลูกนี้ถือว่าง่าย ตอนนี้เราก็ ปล่อยแบบนี้แหละไปทั้งคืนเลย โอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ รับชมและติดตามนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ